สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ก็อยู่กับผม และวันนี้ผมก็มีเจ้านี่เลยนะครับ เป็นของเล่น โอเค วันนี้เราจะมาเล่นไอ้ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะต้องเล่นหลาย ๆ คนใช่ไหมแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะครับ ผมก็เลยจะมาโซโล่เลยดีกว่า เราจะเล่นเป็นแบบหลาย ๆ แบบเลยนะครับ จะเอาแบบตั้งจากพื้นจนให้มันสูงแบบตึกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องนี้กันเลยดีกว่า
Okay.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็แกะมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะมันออกจากถุงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วนี่ก็เป็นลูกเต๋ามัน เดี๋ยวเราไปตั้งให้มันสูงๆกันดีกว่านะครับ ไปกันเลย อันนี้นะครับก็คือผมตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวิธีการเล่นอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเล่นยังไง คือมันมีลูกเต๋านะครับ นี่เราก็จะเป็นลูกเต๋าคือใน1เม็ด เอ้ยในหนึ่งอันเนี่ยมันก็จะมี1 ถึง 6ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง แต่ถ้าทุกคนเล่นทุกคนก็จะเล่นแบบดึงไปทีละอันใช่ไหมล่ะ อย่างเราได้เลข6เราก็ค่อยๆเอาออกไป ใครทำตกก็แพ้ มาลุ้นกันตรงนี้แหละ โอเค นี่คือวิธีเล่นนะครับ แล้วก็ใครรู้ว่ามันชื่ออะไรยังไงก็บอกผมใต้เม้นต์หน่อยได้ไหม ผมอยากรู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ของเล่นชิ้นนี้อ่ะ นี่ก็แค่เป็นวิธีการเล่นนะครับ คือแบบอย่างใจเย็นเลยนะครับ ถ้าเราจะเล่น โอเค แต่ผมไม่ได้เล่นนะครับ เอามันลงไปเลย แต่เราจะมาเล่นแบบ ตั้งให้มันสูงๆกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปเล่นแบบนั้นกันดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคน ผมก็จะตั้งแบบนี้นะครับ ให้มันสูงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะสูงสักแค่ไหน ต้องมีสมาธิด้วยนะครับในการที่จะตั้ง ไอ้ตัวนี้ ต้องให้มันสมดุลกัน สรุปว่ามันไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองตั้งแบบวิธีอื่นดีกว่า ไม่ได้ว่ะ What the fuck? จบแล้วครับ รู้สึกว่ามันตั้งไม่ได้นะครับ มันน่าจะ อันเล็กเกินไปแล้วก็น้ำหนักมันไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราลองไปเล่นแบบเป็นให้มันเป็นโดมิโนดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 48 ชิ้น 48 อันนะครับ นี่แหละก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำลายมาเลยดีกว่า ดูซิว่ามันจะเท่แค่ไหน ไปเลย เริ่มจากตรงนี้ไปเลยครับ โดมิโน โอ้โห เป็นไงครับ เท่ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราเอารูปต่อไปดีกว่า นี่แหละครับ ผมก็ได้เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร สูงๆเลย สงสัยน่าจะเป็นรูปอะไร ครีมนะครับ ครีมหรือว่าอะไรสักอย่าง ไปเดี๋ยวเราไปทำลายกันเลยดีกว่า คือแบบว่าตอนเรียงนี้ ตอนผมเรียงนี่อย่างนานนะครับ ตอนทำลายในพริบตาเลย ถ้ามีเป็นร้อยนี้ น่าจะใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะเรียงเสร็จ แต่นี่แป๊บเดียวอันนี้น้อยเดียว เอานะ ไปละ อย่างเท่ อีกแถวไม่ไปครับ โอ้ ไม่น่าเลย เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอตัว จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ เห็นมีไอ้นี่ก็เลยเอามา เล่นนะครับ มันเป็นของเล่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ เอามันไปทำอะไรก็เลยเอามาเล่นแบบนี้ดีกว่า โอเค ยังไงเจอกันคลิปต่อไป ขอตัวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกคน